ครับกราบสวัสดีครับวันนี้ผมพามาชมปั๊มน้ำบาดาลนะครับ ตัวนี้ของผมจะเป็นแบรนด์มิตซูแม็กนะครับปั๊ม submerse ตัวนี้เป็น สอง ระบบ เอ ซี ทับ ดี ซี นะครับก็ของเขาสเปคจะบ่อสี่ขึ้นไปนะครับคิวน้ำที่ได้ก็ สี่สิบเอ็ด คิวนะครับ ดูดไม่เกิน ห้าสิบสอง เมตรนะครับแล้วก็ตัวนี้เริ่มต้นที่ สามร้อย โวลต์นะครับตัวเฉพาะตัวปั๊ม สามพัน วัตต์นะครับหรือ สี่ แรงม้านะครับตัวนี้พิเศษก็ท่อออก สาม นิ้วนะครับ ท่อปากใหญ่ๆ ตัวสายไฟ ผมก็จะบักกีไปให้นะครับ บักกีพร้อมตอบเทปพาราไลทุกอย่างนะครับพร้อมหย่อนเลยแล้วก็สายของเขาสายใหญ่นะครับสามคูณสี่ ก็สามารถทนความร้อนได้ถึงเจ็ดสิบองศานะครับ ส่วนภายในตู้ ก็จะประกอบ ลงบล็อกตู้เหล็กแบบนี้นะครับจะมีเบรกเกอร์ไปสองตัว เบรกเกอร์ตัวแรกก็เป็น เอ ซี ตัวที่สอง ดี ซี ตัวนี้ surge กันฟ้านะครับแล้วก็ terminal ส่วนพี่ๆท่านใดที่ได้ไปแล้วนะครับกลัวว่าจะต่อไม่เป็นไม่ต้องกังวลนะครับเราจะมีสีบอกนะครับหรือจะมีเมจิ mark ไว้ ตัวนี้ เอ ซี ก็ฝั่งไหนก็ได้นะครับส่วนสายแผงก็ใส่ตามสีนะครับดำแดงนะครับแล้วสายปั๊มก็ตามสีสีน้ำตาลเทาดำนะครับอุปกรณ์ของแถม สายแผงโซลาร์เซลล์นะครับของผมจะเป็นสายของแบรนด์อินเตอร์ลิงก์นะครับรับประกันยาวนานถึงสามสิบปีนะครับแล้วก็สายดิน แท่งกาว ตัวนี้จะเป็นถุงเครื่องมือของปั๊มนะครับแล้วก็คู่มือ connector สามตัว เชือก ฝาบ่อ ส่วนพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับสามารถ ทักข้อความมาสั่งก็ได้นะครับราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับ